ชมหน้าเจ้ามือนะคะ เจ้ามือตั้งวงค่ะ มีกันสองขานะคะ
ไก่ไก่มามี
หมามีเหรอ อ่า หนูเป็นเจ้ามือใช่ไหมคะ ช่วงนี้โควิดเขาห้ามตั้งวงนะคะน้อง ห้ามตั้งวงเล่นไพ่นะคะ น้องดี น้องดีหลักขาค่ะ มือขนาดนี้เลยนะคะ มีอะไรจะสารภาพไหมคะ น้องดีตั้งวงเล่นไพ่ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ รัฐบาลเขาบอกห้ามตั้งวงเล่นไพ่ค่ะ ให้เว้นระยะห่างค่ะ ให้เว้นระยะห่างนะคะ
นี่
นี่อะไรคะ อยู่ดีมาช่วยหมาม่าเล่นไพ่เฉยเลยค่ะ
อ่ะ
เล่นไพ่เหรอคะ
อ่ะ
เดี๋ยวตำรวจมาจับนะคะ
อ่ะ
กลัวไหม กลัว
ดอด
กลัวไหม เดี๋ยวตำรวจมาจับนะอ้วน
บอ เอลดอด
อ๋อ เดี๋ยวมาจับได้ยังไง หนูลูกป้านะ ให้รู้มั่ง เออ ตำรวจมาจับ ออกไป บ๊ายบายกัน
ไป